ละครับ โอ้ย โอ้ย อันนี้ก็ พาเจ้าหลามมาปล่อยนะครับ เพราะว่าเจอน้องเลื้อยข้ามถนนอยู่นะ ก็เลย มันเป็นเขตชุมชนนี่แหละ ก็เลยจับมาแล้วก็จะเอามาปล่อยที่นี่นะครับ ก็น่าจะมีอาหารให้เขากินอยู่ ไม่ลงมาด้วยกันเลย ก็ <laughs> ทำไมไม่ลงมา โอเค อันนี้ก็จะเป็นน้องหลามตัวที่จับได้นะครับ ให้ดูหน้าหน่อยสิ โอเค เดี๋ยวจะปล่อยแล้ว โอเค ปล่อยแล้ว